สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะ ทุกเรื่องราวนะคะ เรื่องราวดีๆต่างๆนะคะ ที่นีเรียนรู้ด้วยตัวของนีเอง และนีจะนำมาเล่ามาจับประเด็นให้ฟังนะคะ ว่าสิ่งไหนอะค่ะที่เราจะมาหยิบจับใช้สอยเพื่อประโยชน์สุขในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ในทุกๆอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์นี้ก็เช่นกันนะคะ นีมีเรื่องราวดีๆ ซึ่งเกี่ยวกับความสุขความสุขนะคะ เป็นสิ่งที่มีอยู่ในรอบตัว มีหลายคนถามนี้ว่าความสุขนั้นคืออะไร และทำไมถึงเห็นนีมีความสุขในการใช้ชีวิต เขาอยากรู้เทคนิคนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาค่ะว่าใช้ชีวิตยังไง และมีแนวคิดยังไงที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ นี่ก็นั่งคิดว่าจริงๆแล้วความสุขของเนียค่ะ มันเกิดจากอะไร และนี่ก็สรุปออกมาง่ายๆ เป็นสามหัวข้อนะคะ สำหรับการที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข มาฟังกันค่ะว่าสามข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ ความสุขเหมือนการบวกเลขหลักสิบค่ะ เหมือนการบวกเลขหลักสิบยังไงนะคะ คุณเคยคิดไหมคะว่าเวลาที่มีคนให้โจทย์คุณมาค่ะ ให้บวกเลขหลักสิบอ่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้อะไร ในสมองของคุณจะตอบได้ทันทีว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ห้าบวกห้าได้อะไร ได้สิบ เราสามารถ ตอบได้ทันทีในสิ่งที่เขาให้คำถามมาถ้าเป็นเลขหลักสิบนะคะ เพราะว่าจะด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ที่เรียนมาหรือว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ในการที่ฝึกฝนตัวเองจนทำให้บางครั้งอะค่ะคำถามง่ายๆอะค่ะ มันทำให้เราสามารถตอบได้ ความสุขก็เช่นกันค่ะ ความสุขเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกับบวกเลขหลักสิบนี้ ไม่ต้องไปควานหาให้มันลำบาก การที่ความสุขเกิดขึ้นในตัวของเราอะค่ะ เราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องออกไปหาที่ไหนเลย เราสามารถที่จะสร้างอะค่ะ ณโมเมนต์นี้ให้เรามีความสุขได้เลย โดยที่บางครั้งอะค่ะ เราต้องรู้ใจตัวเองให้แน่ชัดก่อนว่าจริงๆความสุขของเราคืออะไร ซึ่งหลายคนนะคะหลงไปกับโลกโซเชียลว่าความสุขของเราคือการไปกินอาหารร้านหรูๆ การใส่เสื้อผ้าสวยๆ การแต่งตัวดีๆ หรือว่าการใช้เงินไปเที่ยวช้อปปิ้ง หรือการไปเที่ยวข้างนอกอะค่ะ แต่ ให้ทุกคนนะคะลองกลับมาที่ตัวเองก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรให้กลับมาถามตัวเองก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วความสุขของเราอ่ะเป็นเหมือนคนอื่นหรือเปล่า เพราะบางครั้งการที่เราตามกระแสอะค่ะในสังคมอ่ะมันตามไม่ทันอยู่แล้ว แต่ความสุขที่อยู่ในใจของเราความสุขที่มีในตัวเราอะค่ะ มันเป็นความสุขพื้นฐานเบื้องต้นที่เราต้องการ และหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองค่ะ มีความสุขจากอะไร นี่ยกตัวอย่างนะคะ ความสุขของเนียค่ะ นี่เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นความสุขของเนียค่ะ จะเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ได้จำเป็นจะต้องแต่งตัวสวยออกไปข้างนอก ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปกินอาหารร้านหรูๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะ ที่มีโอกาสได้ไปกิน มีโอกาสได้ไปสัมผัสเหล่านั้นนะคะ นี่ก็ไป แต่ถ้าให้นีเลือกอะค่ะที่จะอยู่ที่ที่จะใช้ความสุขในชีวิตของตัวเองนีเลือกที่จะอยู่บ้านนี่ชอบเอ่อนี่ชอบที่จะดู Netflix นี่ชอบที่จะนั่งจิบกาแฟค่ะแล้วนั่งอยู่กับธรรมชาติเฉยๆหรือแม้แต่นี่ชอบที่จะนั่งฟังเพลงเฉยๆอะค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่มันแทบจะไม่ได้เสียตังค์เลยอะค่ะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตที่เราจับขึ้นมาและการที่เรามองเห็นคนอื่นใช้ชีวิตที่หรูๆแล้วเราอยากไปมีด้วยอะค่ะลองถามตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วอะเราต้องการความสุขเบอร์นั้นหรือเปล่าจริงๆการออกไปกินข้าวข้างนอกอาจจะดีสำหรับคนที่เป็น extrovert ที่เขาชอบออกไปข้างนอกในขณะที่เราอะค่ะไม่รู้ใจตัวเองและพยายามที่จะออกไป บางครั้งการออกไปนั้นแทนที่จะทำให้เรามีความสุขเราอาจจะต้องกังวลเรื่องการที่จะต้องไปเจอผู้คนมากมายแล้วเรารู้สึกเหนื่อยหรือแม้แต่การค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราไม่คาดอะค่ะว่าจะเกิดขึ้นในระหว่างที่เราไปเที่ยวอะเกิดขึ้นก็อาจจะทำให้ใจเราห่อเหี่ยวแทนที่เราจะมีความสุขแต่นั่นอาจจะเป็นความทุกข์ก็ได้นะคะงั้นลองศึกษาความต้องการจริงๆของตัวเองดูค่ะแล้วคุณจะเห็นว่าความสุขของคุณน่ะคืออะไรข้อที่สองค่ะความสุขเป็นเรื่องง่ายๆไม่ใช่สิ่งของนอกกายทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะแต่มันอยู่ภายในใจของเรานี่อยากให้ทุกคนนะคะลองสังเกตอีกครั้งหนึ่งสำหรับความต้องการที่จะมีความสุขจริงๆเพราะความสุขจริงๆไม่ได้มีสิ่งใดที่จะมายึดเหนี่ยวไม่มีสิ่งใดที่จะมาสร้างความสุขให้เราเลยนอกจากตัวของเราสร้างขึ้นเองในบางโมเมนต์แค่ได้นอนหลับแล้วตื่นขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยอันนี้ก็เป็นความสุขในบางโมเมนต์นะคะแค่อาหารเข้าปากแล้วมันลิ้นของเราอะค่ะแต่รสชาติอร่อยอร่อยแค่นิดเดียวอะมันทำให้เราสดชื่นมันก็ทำให้เรามีความสุขหรือแม้แต่ในบางโมเมนต์นะคะแค่เราอารมณ์ดีแล้วเราร้องเพลงจุดเล็กๆแค่นั้นนะคะถ้าเรารู้จักหาความสุขทุกอย่างค่ะมันอยู่ในตัวของเราในเมื่อสิ่งที่เราต้องการคือความสุขและตัวเราเป็นคนต้องการนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่อยู่ที่อยู่ข้างในของเราอะค่ะนั่นแหละคือแหล่งผลิตความสุขชั้นดีที่หลายๆคนมองข้ามเพราะว่ามันอยู่ใกล้จนเกินไปถ้าวันนี้อยากจะหาความสุขลองย้อนกลับมาหาที่ตัวเองนี่แน่ใจค่ะแล้วนี่เชื่อด้วยว่าคุณจะเจอในตัวเองเพียงแต่เราจะยอมรับการมีความสุขง่ายๆนั้นหรือเปล่านะคะส่วนข้อต่อไปค่ะความสุขไม่ใช่ความสุขแต่อย่างเดียวแต่เป็นการยอมรับความทุกข์ในวันที่เราอะค่ะเจอความทุกข์ด้วยเพราะจริงๆแล้วชีวิตของคนเราดังที่นีเคยบอกนะคะว่าเราจะมีสองด้านเสมอมีสุขมีทุกข์เหรียญนะคะมีมีด้านก้อยและมีด้านหัวคือทุกอย่างมันจะมีสองด้านเสมอเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีความสุขคุณต้องกล้าที่จะยืดอกรับความทุกข์ด้วยเช่นกันเพราะความทุกข์ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อข้อเสียของการมีความทุกข์แต่ความทุกข์อะค่ะมันจะทำให้คนพัฒนามันจะทำให้เราอะค่ะกล้าที่จะตัดสินใจหรือว่ากล้าที่จะเดินเข้าไปแก้ไขปัญหาและนั่นแหละค่ะเป็นยาชั้นดีที่จะทำให้เราเติบโตและอีกอย่างถ้าเกิดเราเมื่อเรามีความทุกข์แล้วเราสามารถยอมรับและเดินเข้าไปแก้ไข ยืดอกเข้าไปแก้ไขได้อะค่ะ เมื่อเราผ่านไปได้อะค่ะ นั่นคือยาชั้นดีที่จะเป็นเกราะป้องกันให้เราอะมีความสุขในการใช้ชีวิต เพราะจริงๆความสุขไม่ใช่การแค่ยอมรับความสุข แต่มันคือการยอมรับในวันที่เรามีความทุกข์ และเรามั่นใจว่าเส้นทางข้างหน้าเราเอาอยู่แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นีลองคิดหลังจากที่มีคนถามว่าในชีวิตของนีอะค่ะ หาความสุขมาได้ยังไง ซึ่งนีพยายามคิดแล้ว แต่ท้ายที่สุดอะค่ะ ในการที่จะหาความสุขในรอบด้านนั้นนีกลับไม่เจอเลย นีกลับเจอว่า ในวันที่นีอยู่เฉยๆ ในวันที่นีไม่มีเรื่องให้ทุกข์ใจ ในวันที่นีไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ในวันที่นียังมีลมหายใจ หรือแม้แต่ในวันที่นีร่างกายแข็งแรงนีไม่เจ็บไม่ป่วยอะค่ะ แล้วนีนั่งกินข้าวอร่อยๆอยู่คนเดียว มันยังมีความสุขเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ความสุขจริงๆอะ ในเมื่อเราต้องการสิ่งที่เราต้องการมันจะอยู่ภายในเสมอ มันจะไม่ใช่สิ่งของข้างนอกที่จะทำให้เราอะค่ะ อยากไปเก็บเกี่ยวแล้วเอาเข้ามาหาตัวเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันทุกข์จนเราทนไม่ไหวแล้วเรารู้สึกว่าเราเอาไม่อยู่ ลองเดินออกไปให้ ลองเดินออกไปแบ่งปัน ลองเดินออกไปช่วยเหลือ จงเดินออกไปแจกจ่าย สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะช่วยเยียวยาในวันที่เราทุกข์ให้เราอะรู้สึกดีขึ้น และหลังจากที่เราเยียวยาตัวเองได้ เมื่อนั้นค่ะสิ่งต่างๆในหัวค่ะ ที่มีอยู่มันจะคลายออกแล้วเราจะมองเห็นความสุขที่บางครั้งไม่ต้องไปหาข้างนอกเลยค่ะ มันมีอยู่ที่ใจของเราอย่างแน่นอน นี่กล้าการันตีเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นีได้จากการที่มีคนมาถามนีนะคะว่าความสุขเกิดจากอะไร และนีก็คิดว่านีหาเจอแล้วมันทำให้นีใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจนถึงทุกวันนี้นะคะ เอาละค่ะ เรื่องราวดีๆอาทิตย์นี้นะคะ มีประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวดีๆอะไรอีก เดี๋ยวนีมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ฝากแชร์ชิตาเพจด้วยนะคะ เผื่อเรื่องราวดีๆนี้ถึงใครสักคน แล้วทำให้เขายิ้มได้นี่จะขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ